วิเคราะห์หลังเกมเชลซีชนะ 2-0 เล่นไม่ดีแต่ชนะ สวัสดีครับผม BM เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอลนี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดูสำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของหลังเกมเชลซีครับที่เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นต่างๆนะครับแล้วก็การวิเคราะห์หลังเกม แต่ก่อนที่จะไปรับฟังการอยากจะรบกวนแฟนๆครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วยและที่สำคัญครับใครอยากจะสนับสนุนช่างทางช่องมีในปุ่ม Super Thanks แล้วสามารถจะ donate เข้ากันมาได้สำหรับหลังเกมวันนี้ครับขอเริ่มที่ 11 ตัวจริงของเชลซีก่อนนะครับวันนี้เชลซีมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็เป็นทางด้านของโรเบิร์ตซานเชสแบ็คขวาเป็นกุสโตแบ็คซ้ายเป็นคูคูเรยานะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์เป็นโชโรบากับทางด้านของโทซินเนาะแล้วก็กองกลางเป็นทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสจับคู่กับทางด้านของไซเซโดเนาะแล้วก็เกมลุก 3 ตัวครับฝั่งขวาเป็นเอสเตวาลฝั่งซ้ายเป็นเนโตแล้วก็ตรงกลางเป็นจาวเปโดส่วนกองหน้าตัวเป้าเป็นเลียมดีแลบนะครับส่วนทางด้านของฟูแล่มเนี่ยก็ถือว่าจัดเต็มนะครับพวกเขามีทั้งแบนเรโนแล้วก็เคนนี่เตเต้นะครับแล้วก็เซสซียองแล้วก็ทางด้านของเควินบาซี่คู่เซนเตอร์แล้วก็ทางด้านของแอนเดอร์สันตรงกลางเนี่ยเป็นซาซาลูคิชนะครับจับคู่กับซันเดอร์เบอร์เก้ส่วนทางด้านของเกมลุกเนี่ยเป็นทิโมธีคัสตานนะครับโจชัวคิงแล้วก็ทางด้านของอีโวบี้แล้วก็กองหน้าอย่างมูนิสโดยรวมก็ถือว่าเชลซีก็ยังไม่มีทางด้านของโคพาลเมอร์นะครับส่วนทางด้านของฟูแล่มก็ถือว่าเป็นชุดที่น่าจะดีที่สุดแล้วแหละนะครับสำหรับเชลซีวันนี้ถ้าเราดูโดยรวมนะครับต้องบอกว่าเชลซีในเรื่องของแท็กติกเนี่ยถือว่าสู้ทางด้านของฟูแล่มไม่ได้นะครับฟูแล่มก็มาเล่นเหมือนเดิมก็คือกับนัดที่เจอแมนยูนะครับก็คือบีบแดนบนนะครับทำให้เชลซีเซตบอลยากบิวเกมยากแต่ว่าต้องยอมรับว่าคุณภาพของเชลซีอ่ะมันมากกว่าทางด้านของแมนยูไม่แปลกที่เชลซีจะเซตบอลได้นะครับมีการสร้างสรรค์จังหวะเกมลุกที่ดีกว่าแมนยูดังนั้นเนี่ยผมมองว่าไอการเล่นตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้วิเศษอะไรมากแต่สิ่งหนึ่งที่เกมเนี่ยเชลซีผมมองว่าเชลซีแพ้เลยก็คือต่อให้พวกเขาเซตเกมได้จริงแต่ว่ามันไม่ได้ลื่นไหลครับมันไม่ได้ลื่นไหลแล้วมันก็ไม่ได้จังหวะฟุตบอลมันไม่ได้ดีอ่ะมันไม่ถึงขั้นแบบโอ้สร้างสรรค์เกมลุกได้แบบโอ้โหดีขนาดนั้นมันก็ต้องชมทางด้านของฟูแล่มด้วยนะครับแล้วฟูแล่มก็ได้ออกมีโอกาสขึ้นนำนะครับแต่ว่าจังหวะดังกล่าวเนี่ยก็โดน VAR ยึดคืนไปซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าเชลซีอ่ะอย่างที่บอกคือโอเคเขาสร้างสรรค์เกมได้เขาบิวเกมได้แต่จังหวะสุดท้ายอ่ะมันไม่ได้ดีทีเนี้ยถ้าเราไปดูในเรื่องของการเซตเกมของเชลซีเนี่ยของเอนโซมาเลสกานะครับพวกเขาเน้นทางด้านของด้านข้างนะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของให้ตัวริมเส้นเป็นตัว ในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมรุกในจังหวะพื้นที่สุดท้าย ไม่ว่าจะเปิดจะเลี้ยงจะอะไรก็ได้นะครับตัวริมเส้นสำคัญกับเชลซีมากๆ อย่างภาพเนี่ยครับเราจะเห็นได้ชัดว่าในพื้นที่สุดท้ายนะครับของทางด้านของฟูแล่มเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเชลซีมีการเล่นลักษณะให้ฟุตบอลลูกฟุตบอลเนี่ยอยู่ด้านข้างเป็นหลัก พื้นที่ตรงกลางเนี่ยน้อยมากครับในพื้นที่สุดท้ายของฟูแล่มนั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าวิธีการเล่นของเอนโซมาเลสกาซึ่งเป็นมาตั้งแต่ในฤดูกาลที่แล้ว พวกเขาเน้นทางด้านของตัวริมเส้นเป็นหลัก ปีกสองข้างเนี่ยเป็นหลักเลย แล้วพอมา ดูในฤดูกาลเนี่ยเราก็ต้องยอมรับครับว่าเชลซีของทางด้านของเอนโซมาเลสกาก็ยังมีปัญหาในเรื่องของตัวผู้เล่นเนาะใน ตำแหน่งริมเส้น โอเค พวกเขาได้จิมมี่คิทเทนนะครับ พวกเขาได้กานาโช มีเทริกจอร์ดได้เอสเตวาลนะครับ มีทางด้านของเนโต แต่เราก็ต้องพูดตามตรงว่านักเตะเหล่านี้ที่เชลซีมีนะครับ มันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่โอ้โหแบกได้ขนาดนั้น นักเตะที่แบกเชลซีจริงๆนะตอนนี้ก็คือทางด้านของโคพาเมอร์ ถ้าเชลซีไม่มีโคพาเมอร์ มันก็จะเป็นเหมือนเกมเนี่ยครับ คือมันจะใช้จังหวะในเรื่องของจังหวะชี้เป็นชี้ตาย จังหวะ set piece ที่มันเข้ามาช่วย ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเกมเนี่ยโชคดีที่มีจังหวะอย่างนั้น ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็น่ากังวลแทนสำหรับเชลซีว่าการไม่มีโคพาเมอร์แล้วเนี่ยแล้วนักเตะคนอื่นต้องมารับผิดชอบในเรื่องของการเล่นเกมรุกการแบกเกมรุกเนี่ยแล้วมันแบกไปไม่ถึงอ่ะตรงเนี้ยน่ากลัว ซึ่งถามว่าในตำแหน่งอื่นๆอ่ะพอไปได้ไหมผมจะรู้สึกว่าในตำแหน่งอย่างแบ็คนะครับหรือคู่กลางเนี่ยเราต้องยอมรับว่าณตอนเนี้ยทางด้านของไซเซโดเนี่ยแบกเกมรับแบกเกมตรงกลางของเชลซีมากๆนะครับส่วนทางด้านของเอนโซเฟอร์นันเดสผมจะรู้สึกว่า พอไม่มีโคพาเมอร์เขากลับเงียบเกินไป มักจะโดนดูดวิญญาณหายไปชนิดที่น่าเสียดาย ซึ่งด้วยคุณภาพของเอนโซอ่ะมันควรจะผมว่ามันควรจะ มีความ shining หรือแบบมีเขาเรียกอะไรมีผลงานมากกว่านี้ สามารถเฮ้ยสร้างสรรค์เกมได้มากกว่านี้ แต่เราจะเห็นได้ชัดว่าวันนี้จังหวะสุดท้าย จังหวะชี้เป็นชี้ตาย หรือจังหวะที่ต้องทำเกมรุกอะไรสักอย่างเนี่ยเฟอร์นันเดสก็ผิดพลาดนะครับพอเฟอร์นันเดสผิดพลาดปุ๊บอะมันถึงต้องความรับผิดชอบตรงเนี้ยมันก็ไปอยู่ในเรื่องของตัวริมเส้นและที่มันต้องแบก ซึ่งอย่างที่เรารู้กันตัวริมเส้นของเชลซีเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่ในจุดคลาสที่มันแบกได้ขนาดนั้นเอสเตวาลโอเคมีฝีมือนะครับมีพรสวรรค์แต่เราพูดตามตรงก็ยังเด็กเกิน บางจังหวะดี บางจังหวะแย่การตัดสินใจเป็นเรื่องที่ต้องพัฒนาสำหรับเนาะในเด็กอายุขนาดนี้แต่ว่ามันโอเคแล้วเปโดเนโตพูดกันตามตรงว่าพอมาเล่นฝั่งซ้ายก็ไม่ได้ดีนะครับไม่ได้ดีเลย เราเห็นได้ชัดว่าพอมาเล่นฝั่งขวาเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าช่วงท้ายเกมเนโต้ทำได้ดีนะได้ดีกว่าฝั่งซ้าย ดังนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือพอเรามาดูในเรื่องของ list นักเตะเชลซีเนี่ยที่เป็นตัวริมเส้นนะครับณตอนเนี้ยจิมมี่คิทเทนต้องใช้เวลายังเด็กอาริโอกานาโชย้ายมายังเด็กก็จริงแต่อย่างน้อยการได้ลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกระดับหนึ่งแล้วอ่ะเป็นตัวหลักในระดับหนึ่งของแมนยูมาแล้วเนี่ยผมว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับฝั่งซ้ายนะของเชลซีนะครับส่วนทางด้านของฝั่งขวาผมแอบรู้สึกว่าพอเชลซีได้กานาโชมาปุ๊บอะมีสิทธิ์ที่เอสเตวาลหรือเนโต้น่าจะไปแย่งชิงในตำแหน่งตรงนี้มากกว่านะครับซึ่งอย่างที่บอกคือเกมเนี้ยเชลซีในเรื่องของแท็กติกอ่ะมันสู้ไม่ได้แต่ว่ามันมาชนะได้โดยการที่คุณมีในเรื่องของ set piece ชี้เป็นชี้ตายที่ฟุตบอลนะครับวันใดที่มัน ตื้อๆในแท็กติกเนี่ยมันก็ต้องการลูกแบบนี้แหละแล้วเชลซีก็ได้ลูกแรกปลดล็อกเนาะบวกกับ VAR ที่ผมว่าก็เป็นจังหวะคอยช่วยเหลืออยู่นะครับซึ่งถามว่าจังหวะของ VAR ลูกจุดโทษของเอนโซฟาวไหมผมมองว่ามันก็ชัดเจนแฮนด์บอลนะครับแต่ว่าจังหวะก่อนหน้านั้นนะเจาเปโดในส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าลูกแบบนี้เลยนะพรีเมียร์ลีกเคยเป่าแฮนด์บอลมาแล้วดังนั้นลูกนี้ผมเดาว่ามันคือดุลยพินิจของผู้ตัดสินและของ VAR แล้วว่าจะตัดสินยังไงเพราะว่ามันเราเคยเห็นเคสแบบนี้ที่ผู้ตัดสินเป่าให้แฮนด์บอลนะครับซึ่งถ้าดูจากโดยรวมอ่ะถามว่าโอเคเชลซีมีโอกาสจริงแต่ว่ามันก็ทำไม่ได้เนาะมันถึงต้องเสริมในเรื่องของตัวผู้เล่น ในเกมรุกทางด้านริมเส้นค่อนข้างเยอะซึ่งถามว่าเป็นห่วงไหมผมแอบเป็นห่วงเชลซีตรงนี้นะคือถ้านักเตะเชลซีในตัวริมเส้นเสริมมาแล้วมันเล่นไม่ได้อะมันไม่ได้ peak อย่างเงี้ยเชลซีต้องมาพึ่งโคพาเมอร์นะครับเชลซีต้องมาพึ่งจังหวะฟุตบอลของเจาเปโดเงี้ยจังหวะของเลียมดีแลบแต่ตอนนี้เจ็บไปแล้วเนาะหรือทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันที่โอเคก็ไม่ได้ไว้วางใจได้มากเงี้ยผมว่าความน่าเป็นห่วงของเชลซีคือตรงนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เชลซีผมว่ายังดูดีเลยคืออย่างที่บอกคือเกมรับพวกเขาณตอนเนี้ยมันดูลงตัวมากขึ้นนะครับบวกกับไซเซโดที่เป็นกองกลางที่ผมว่าโอ้โหตัวเดียวขาดเลยนะเอนโซแค่ลงมาประคองลงมาช่วยในพื้นที่ของตัวเองมันอาจจะไม่ได้บ่อยไม่ได้เยอะแต่ต้องยอมรับว่าไซเซโดขาดจริงๆนะครับตัวเดียวคือแบบครอบคลุมพื้นที่แดนกลางของทางด้านของเชลซีได้อย่างที่บอกคือเกมรับเชลซีณตอนเนี้ยการเสียโควิลไปนะครับในทางกลับกันเนี่ยโอเคโชโลวาก็ทำหน้าที่ได้ดีโทซินก็ถือว่ายังทำหน้าที่ได้โอเคนะครับที่จะเป็นปัญหาไหมผมว่าในตำแหน่งแบ็คขวาผมมองว่ามันดูเฮ้ยด้วยศักยภาพความจริงเนี่ยผมชอบลิสเจมมากกว่าทางด้านของกุสโตนะส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยโหคูคูเรย่าเนี่ยเล่น เล่นกับเชลซีได้มาตรฐานที่ว่าถ้าเอาตามเขาเรียกอะไรเอานักเตะที่มากลางกันนะเชลซีว่าใครมีมาตรฐานดีที่สุดคูคูเรย่าคือนักเตะคนนั้นดังนั้นเนี่ยผมว่าไม่ต้องปรับอะไรมากซึ่งณตอนเนี้ยแผนในเกมรับเชลซีมันยังไม่เปิดไงครับเราเลยยังรู้สึกว่าโอเคเชลซียังไปได้นะครับแต่ถ้ามันเปิดเมื่อไหร่มันมีปัญหาเมื่อไหร่เนี่ยตรงเนี้ยก็น่ากังวลว่าเกมรับเชลซีเนี่ยใครจะเหมือนกับเป็นตัวทดแทนที่ดีใครจะทำหน้าที่ได้แต่อย่างที่บอกคือตอนนี้มันก็เป็นจังหวะ timing ที่มันยังไม่มีแผลมันยังไม่มีทีมใดทีมหนึ่งเปิดเนาะก็ถือว่ายังโอเคความน่ากังวลเหมือนที่ผมบอกครับณตอนนี้ของเชลซีมีแค่ในเรื่องของเกมรุกนะครับโดยเฉพาะริมเส้นเมื่อแท็กติกของเอนโซมาเลสกาพวกเขาขึ้นเกมพวกเขาทำเกมรุกเนี่ยจากริมเส้นเป็นหลักนะครับฟุตบอลไม่รู้ว่าจะเซตกันยังไงนะครับตรงกลางนู่นนี่แต่ฟุตบอลออกริมเส้นหมดดังนั้นริมเส้นของเชลซีสำคัญมากซึ่งถ้าดูณตอนนี้ ผมยังไม่ happy ก็ต้องรอดูว่าการนาโชพอมาแล้วฝั่งซ้ายมันจะดีขึ้นไหมแล้วฝั่งขวาลองสลับกับทางด้านของเนโต้หรือเอสเตวาลดูว่าเฮ้ยโอเคมันพอเนโต้กลับมาเล่นฝั่งที่ตัวเองถนัดเนี่ยมันดูลื่นไหลมากขึ้นไหมมันดูดีขึ้นไหมถ้าสุดท้ายโอเคนะครับแล้วเชลซีได้ตัวผู้เล่นใหม่นิดๆหน่อยๆก่อนปิดฤดูกาลเนี่ยก่อนปิดในเรื่องของตลาด transfer เนี่ยผมว่าก็ถือว่าโอเคนะสำหรับชุดนี้ก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงสำหรับเชลซีแฟนๆเชลซีนะครับของสิงห์บลูคิดเห็นกันอย่างไรกับทางด้านของเชลซีนะตอนนี้นะครับก็คอมเมนต์ลงมาได้สำหรับวันนี้ทางด้านของผม awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกและเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ